ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาข้อมูลหาอัปเดตสถิติหาอัปเดตตัวผู้เล่นมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะวันนี้มีบอลพรีเมียร์ลีกเตะกันเยอะเลย ผมเลือกมาพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวเลย สี่ คู่นะในวันนี้เริ่มตั้งแต่คู่แมนซิเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะแล้วก็มี Norwich เจอกับคริสตัลพาเลซแล้วก็มีสเปอร์เจอกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็คู่สุดท้ายตีสามเป็นแอสตันวิลล่าเจอกับลีดนะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลกัน ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วเราไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะเลือกคู่ไหนมาเป็นคู่เอกของเรา คู่เอกของเราวันนี้ผมเลือกมาเป็นคู่นี้นะแมนซิตี้เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เอติฮัดสเตเดียมเตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าเดี๋ยวมาดูข้อมูลกันเลยมีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับคู่นี้กันบ้าง แมนซี่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดวันนี้ที่อุณหภูมิที่แมนเชสเตอร์ก็ หก องศานะ Head to Head ของคู่นี้เบรนท์ฟอร์ดเพิ่งขึ้นชั้นมาเจอกับแมนซิตี้ไปหนเดียวนะในช่วงปลายปีที่แล้ววันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม เป็นแมนซี่บุกมาชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะชนะไม่ขาดนะสำหรับแมนซีมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดในช่วงปลายปีที่แล้วชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์มาดูตารางคะแนนของคู่นี้กันหน่อย คู่นี้แมนซีนี่อย่างที่เรารู้อยู่แล้วนะตอนนี้นำโด่งเลยนะนำลิเวอร์พูลอยู่ เก้า แต้มนะแข่งมากกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งนัดเป็นจ่าฝูงคนเดียวเลย ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งในตาราง ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนี่ผลงานหลังๆก็เริ่มจะแย่ลงเรื่อยๆนะตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่ แล้วนะมี ยี่สิบสาม คะแนนจาก ยี่สิบสาม นัดชนะ หก เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ไปถึง สิบสอง นัดนี่คืออันดับในตารางของทีมทั้งสองทีมนะแมนซีอยู่ที่หนึ่งเบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่ สิบสี่ มาดูฟอร์ม หก แมตช์ล่าสุดของทั้งสองทีมกันหน่อยแมนซีเพิ่งเอาชนะฟูแล่มใน เอฟ เอ คัพมา สี่ ประตูต่อหนึ่งนะในนัดล่าสุด หก นัดล่าสุดนี่เป็นแมนซีชนะได้ห้านะแล้วก็เสมอหนึ่งแล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยมีเสมอก็คือเสมอเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านั้นมีชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ ชนะสวินดอน สี่หนึ่ง ชนะอาร์เซนอล สองหนึ่ง แล้วก็ชนะ เบรนท์ฟอร์ดไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะก็เพิ่งเจอกันมาเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองนะแล้วก็ยังไม่ถึงเดือนกว่าๆเลยนะก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะที่บ้านของเบรนท์ฟอร์ดส่วนฟอร์มของเบรนท์ฟอร์ดใน หก แมตช์ล่าสุดนี้ชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงห้านะห้านัดล่าสุดนี้แพ้หมดเลยแพ้เอเวอร์ตัน สี่หนึ่ง ใน เอฟ เอ คัพแล้วก็มีแพ้วูฟ สองหนึ่ง แพ้แมนยู สามหนึ่ง แพ้ลิเวอร์พูล สามศูนย์ แล้วก็แพ้เซาท์แฮมป์ตัน สี่หนึ่ง ที่ชนะนัดเดียวก็คือชนะใน เอฟ เอ คัพนะชนะพอร์ตเวลไป สี่ ประตูต่อหนึ่งนี่คือฟอร์มของทั้งสองทีมล่าสุดนะ ประตูได้เสียของสองทีมแมนซีสามสิบสามนัดก็ยิงไปนู่นเลยแปดสิบเจ็ดประตูแล้วก็เสียแค่ยี่สิบเจ็ดประตูเท่านั้นค่าเฉลี่ยยิงได้ก็นู่นละเกือบสามประตูส่วน เบรนท์ฟอร์ดแข่งยี่สิบเก้ายิงได้สี่สิบสามเสียไปสี่สิบเจ็ดก็มาตรฐานของเบรนท์ฟอร์ดนะผมว่าไอประตูได้เนี่ยถือว่าโอเคเลยแต่ว่าประตูเสียเนี่ยจะดูเยอะไปนิดนึงนะสำหรับเบรนท์ฟอร์ดเดี๋ยวเรามาดูตัวผู้เล่นสิบเอ็ดตัวกันหน่อย เริ่มจากตัวเจ็บตัวแบนก่อนแล้วกันเนาะทางฝั่ง แมนซีนะตัวที่เจ็บก็คือจะมีโคพาลเมอร์แล้วก็กาเบรียลเคซุสนะลงมาสนามไม่ได้ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดที่จะลงไม่ได้เลยสองตัวเนื่องจากอาการบาดเจ็บนะก็มีเซงก้าแล้วก็ โฟซูเฮนลี่นะส่วนที่ยังไม่ชัวร์นะก็จะมีวิซ่าเอมบูโมแล้วก็อีริกเซนแล้วก็เจเนเวียนะคริสเตียนอีริกเซนก็ย้ายมาแล้วแต่ก็อาจจะมีโอกาสได้ลงสนามนะในนัดนี้ส่วนเอมบูโมก็ไม่แน่ใจนะเป็นศูนย์หน้าคู่กับอีวานโตนี่สิบเอ็ดตัวผู้เล่นที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในนัดนี้เริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านแมนซีก่อนนะแมนซีมาในแผน สี่ สาม สาม แผนเดิมของเป๊ปนะโกเป็นแอนเดอร์สันเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นลาปอสกับดีอาร์ตทางฝั่งซ้ายเป็นจูอัลกานเซโลทางฝั่งขวาเป็นคายวอลเกอร์มิดฟิลด์ตรงกลางสามตัวเป็นเควินเดอบรอยโรดี้แล้วก็แบร์นาโดซิวาข้างหน้าวางสเตอร์ลิงแล้วก็กิลิตแล้วก็มาเลสสามตัวนะเป็นข้างหน้านะคอยล่าตะข่ายส่วนลูกทีมของโทมัสแฟรงค์มาในแผน สาม ห้า สอง โกเป็นลายาเซนเตอร์แบ็กสามตัวเป็นเอเจอร์เจนเซนและก็ปินอกมิดฟิลด์ตรงกลางสอง สามตัวก็เป็นแบปติสโอลิเวนอร์กาดและก็ออนเยกามิดฟิลด์ทางฝั่งซ้ายเป็นเฮนรี่ทางฝั่งขวาเป็นโรสเลฟข้างหน้าตัวเป้าก็จะเป็นอีวานโตนี่ยืนคู่กับคานอสนะคานอสขยับจากมิดฟิลด์ขึ้นมาเล่นหน้าแทนเอมโบมาในนัดนี้เดี๋ยวมาดูราคาของคู่นี้กันหน่อย ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดให้เจ้าบ้านแมนซี่ต่ออยู่สองลูกครึ่งนะสกอร์สูงต่ำอยู่สามลูกควบสามลูกครึ่งค่อนข้างสูงเลยราคาคู่นี้เดี๋ยวมาดูกันจากข้อมูลทั้งหมด Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้เลือกไปทางเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนนะแมนซี่ดีกว่าทุกขุมกำลังแน่นอนแหละแต่ว่าราคาวันนี้แพงจริงๆนะสองลูกครึ่งแล้วผมมองว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ซะจนเกินไปนะกองหลังมันก็ยังพอเสียประตูได้หนึ่งนัดสองนัดไม่ค่อยโดนถล่มนะสำหรับเบรนท์ฟอร์ดข้างหน้าของแมนซี่ดีจริงเบรนท์ฟอร์ดข้างหน้าของเบรนท์ฟอร์ดก็น่ากลัวเหมือนกันนะตัวนี้ก็พอยิงได้นะเวลาเจอกับทีมใหญ่ๆตัวนี้ก็เล่นได้ดีเลยล่ะนะสำหรับอีวานโตนี่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมเลือกลองเบรนท์ฟอร์ดก็คือแมนซีช่วงกลางสัปดาห์หน้าต้องมีโปรแกรมไปเยือนเบนฟิก้าในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกนะผมเลยมองว่าเป๊ปอาจจะมีการ rotation ค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเน้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเกมนี้แล้วราคาที่มันเปิดออกมาค่อนข้างสูงนะสองลูกครึ่งต้องยิงสามลูกอ่ะเบรนท์ฟอร์ดไม่น่าจะโดนยำขนาดนั้นนะวันนี้ผมเชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดพอสู้ได้แพ้หรือแพ้แน่นะแต่ผมลุ้นว่าน่าจะแพ้น้อยแพ้หนึ่งหรือแพ้สองลูกไม่น่าจะหลุดถึงแพ้สามลูกนะอีกอย่างอีวานโตนี่ก็ยังพอมีทีเด็ดที่พอจะ สวนกลับและก็ยิงได้นะวันนี้เลือกไปที่เบรนท์ฟอร์ดราคาสองลูกครึ่งนะเสียวหน่อยแต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่พลาดนะสำหรับเบรนท์ฟอร์ดราคานี้ เดี๋ยวมาดูกันสามคู่ที่เหลือมีอะไรกันบ้าง คู่ต่อมาเป็นนอริชกับทางคริสตัลพาเลซนะวันนี้ราคาเปิดมาให้ทีมเยือนคริสตัลพาเลซต่ออยู่ปอนะ วันนี้ผมมองว่านอริชเนี่ยดีเลยเพราะว่านอริชเนี่ยสามนัดหลังสุดนี่ชนะมารวดเลยนะชนะในลีกมาสองนัดก็คือชนะวัตฟอร์ดมา สามศูนย์ แล้วก็ชนะเอเวอร์ตันมาสองประตูต่อหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งคือฟุตบอล เอฟ เอ คัพในนัดล่าสุดก็ชนะวูฟมา หนึ่งศูนย์ นะวูฟที่กองหลังว่าเหนียวๆนะนอริชก็ยังพลิกชนะแสดงว่านอริชช่วงนี้ดีขึ้นเลยแล้วก็อีกอย่างคือคริสตัลพาเลซเนี่ยวันนี้ยังขาดชิกูกุยเต้กับวินเฟรดซาฮาที่ไปแข่งแอฟริกันเนชั่นคัพนะเกมลุกนี่น่าจะอ่อนลงไปเยอะเลยวันนี้นอริชเล่นในบ้านจากฟอร์มที่ดีกว่าแล้วคริสตัลพาเลซตัวไม่ครบนะวันนี้คริสตัลพาเลซมาต่ออยู่ปอผมให้เลือกลองไปทางนอริช คู่ต่อมาสเปอร์เจอกับเซาท์แฮมป์ตันวันนี้เจ้าบ้านสเปอร์ต่ออยู่หนึ่งลูกนะสเปอร์ฟอร์มกับเซาท์แฮมป์ตัน head to head นี่ถือว่าสูสีกันมากนะแล้วฟอร์มหลังสุด ของทั้งสองทีมเนี่ยสเปอร์ห้านัดหลังสุดนี่ชนะสามเสมอศูนย์แล้วก็แพ้สองนะก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีสำหรับสเปอร์เท่าไหร่ส่วนทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย สี่ห้านัดหลังสุดเนี่ยแพ้นัดเดียวนะแล้วก็ชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งก็ถือว่าไม่แย่สำหรับเซาท์แฮมป์ตันมาดูทางฝั่งตัวผู้เล่นทางฝั่งตัวผู้เล่นเซาท์แฮมป์ตันนี่ครบเลยนะไม่มีขาดไปแม้แต่ตัวเดียวเลยก็จะมีโบรจ้าที่อาจจะต้องเช็คฟิตนิดเดียวนะไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่านาธานเลดมอนกับอดัมอาร์มสตรองก็น่าจะ ทดแทนได้แล้วก็ยังมีเชอดัมอีกนะข้างหน้าส่วนทางฝั่งสเปอร์นี่น่าจะมีปัญหามากกว่านะเพราะว่าขาดไปทั้งโอลิเวียสกิปแล้วก็เอริกไดเยอร์นะเป็นแกนหลักทั้งตรงกลางแล้วก็กองหลังที่ลงไม่ได้แล้วก็ช่วงนี้แฮร์รี่เคนมันเหมือนไม่ใช่แฮร์รี่เคนคนเดิมอ่ะเลยครึ่งฤดูกาลมาแล้วเคนยังยิงไม่ถึงสิบประตูเลยนะซึ่งผิดจากเคนคนเก่าลิบลับเลยนะมาตั้งแต่เปลี่ยนมาอยู่กับคอนเต้ก็ยังดูฝืดๆอยู่นะช่วงนี้เคนนะก็ยังไม่เกมลุกยังไม่ดีเท่าไหร่สำหรับสเปอร์นะวันนี้ต่อหนึ่งลูก กับเซาท์แฮมป์ตันชั่วโมงนี้นะสเปอร์มันไม่ใช่ทีมที่จะไปต่อใครเป็นหนึ่งลูกลูกครึ่งอะไรพวกนี้ไม่น่าจะได้นะสำหรับสเปอร์เซาท์แฮมป์ตันยังมีทีเด็ดจากเชอดัมแล้วไหนจะมีวอร์ดเพลาแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาสองตัวน่ากลัวนะลิฟลาเมนโตกับ คายวอลเกอร์ปีเตอร์นะวันนี้ผมมองว่าเซาท์แฮมป์ตันสู้ได้นะสเปอร์ไม่น่าจะยิงเกินสองลูกนะวันนี้นะวันนี้เลือกลองไปที่เซาท์แฮมป์ตันราคาหนึ่งลูกคู่สุดท้ายแอสตันวิลล่าเจอกับลีดเตะกันเวลาตีสามนะคู่นี้วันนี้โต๊ะเปิดมาให้แอสตันวิลล่าต่ออยู่ครึ่งควบลูกสถิติของคู่นี้สูสีกันนะสิบนัดล่าสุดนี่เป็นชนะได้ฝั่งละสามนะแล้วก็เสมอกันไปสี่นัดส่วนฟอร์มแอสตันวิลล่าล่าสุดเนี่ย สองนัดหลังดีขึ้นมานะนัดที่แล้วก็ชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ แล้วก็มีเสมอกับแมนยู สองสอง ต่างจากลีดเลยนะลีดห้านัดหลังสุดนี่แพ้ไปแล้วสามนะสำหรับลีดนัดที่แล้วยิ่งแย่เลยนัดที่แล้วไปแพ้นิวคาสเซิลอีกแล้วตัวผู้เล่นของทางฝั่งแอสตันวิลล่านัดนี้ครบเลยข้างหน้าสามตัวยังอยู่กันครบนะคูตินโญ่วัตกินแล้วก็บูเอนเดียตรงกลางก็ยังดีนะแรมซี่ลุยส์และก็แม็กจินนะส่วนทางฝั่งลีดนี่พิการเลยนะตอนนี้ข้างหน้าก็ไม่มีแบมฟอร์ดนะแบ็กซ้ายจูเนียร์เฟอร์โปก็ไม่ฟิตตรงกลางคาวินฟิลิปก็เล่นไม่ได้เซนเตอร์แบ็กเลียมคูเปอร์ก็ลงไม่ได้แล้วก็ลาฟินยาต้องเช็คฟิตโอ้โหอาการหนักสำหรับลูกทีมของบีเอซ่าเลยนะเพิ่งแพ้นิวคาสเซิลในบ้านในนัดที่แล้วและนัดนี้มาเจอกับแอสตันวิลล่าที่เล่นในบ้านค่อนข้างดีวันนี้ราคาแอสตันวิลล่าครึ่งควบลูกลูกเดียวผมมองว่าแอสตันวิลล่าเบียดได้นะในลีดชั่วโมงนี้ที่แย่มากๆเลยมีโอกาสตกชั้นค่อนข้างสูงนะลีดชั่วโมงนี้ผิดฟอร์มจากฤดูกาลที่แล้วเลยลีดไม่เสริมใครเลยแล้วก็ เสียตัวผู้เล่นไปค่อนข้างเยอะนะปลายฤดูกาลนี้เผลอๆน่าจะเสียลาฟินยาไปอีกนะวันนี้แอสตันวิลล่าต่อครึ่งควบลูกลูกเดียวผมมองว่า ลูกทีมของสตีเวนเจอราร์ดน่าจะเบียดเอาชนะลีดได้ไม่ยากนะวันนี้เลือกไปที่แอสตันวิลล่า มาสรุปกันสี่ทีมสี่คู่นะไล่ตั้งแต่คู่แมนซิตี้เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะแมนซิตี้ต่ออยู่สองลูกครึ่งผมให้ลองเบรนท์ฟอร์ดส่วนคู่ถัดมาเป็นนอริชเจอกับคริสตัลพาเลซคริสตัลพาเลซทีมเยือนไปต่ออยู่ปอนะผมให้ลองนอริชส่วนคู่ที่สามสเปอร์เจอกับเซาท์แฮมป์ตันสเปอร์ต่อหนึ่งลูกผมให้ลองเซาท์แฮมป์ตันส่วนคู่สุดท้ายแอสตันวิลล่าเจอกับลีดแอสตันวิลล่าต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมให้ต่อแอสตันวิลล่าไปนะก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดนอริชเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็แอสตันวิลล่าสี่ทีมตามนี้เลยสุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัว แอทด้วยนะ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปนะทั้ง สามสี่ คู่เนี่ยเดี๋ยวช่วงก่อนเตะนะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นในกลุ่มไลน์ให้อีกทีหนึ่งส่วนช่องทางการติดตามผมนะอีกสองช่องทางก็คือ Facebook กับ YouTube นะชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาให้ในทุกๆวันอ่ะวันนี้ผมลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ